โอเคนะครับ วันนี้เราจะมาท้าเอ้ย เราจะมาพาทัวร์เมืองของเรากันนะครับ เมืองนี้ผมกำลังจะสร้างอยู่ครับ สร้างไม่ได้เสร็จสมบูรณ์นะครับ แต่ว่าก็ใหญ่อยู่นะครับ
ต้องลองนี่นะเขาเรียกว่าชื่อ
นี่คือตึกหรูครับ จะมีทั้งหมดสามชั้นนะครับ
กันนะ น่าจะเป็นสิ่งที่
ซึ่งผมยังไม่ได้ตกแต่งข้างในนะครับ ผมรอให้คนเช่าอยู่
ว่ามันเจ๋ง
ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านไม้นะครับ มีเตียงมีโคมไฟนะครับ ไปกันต่อเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นฟาร์มปลูกอ้อยนะครับ
สุขสันต์วันเกิดนะไลฟ์
นี่คือโซนของบ้านชาวบ้านนะครับ และนี่คือบ้านเพื่อนผมนะครับ
ดีนะ
เขาสร้างไว้อย่างดีเลยครับ ถึงแม้จะดูแปลกๆไปหน่อยนะครับ เขามีจรวดด้วยครับ นี่เขามีจรวดเขามีทุกอย่างเลยครับ ชาวบ้านเขาก็มี นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเล่าละเอียดเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านของผมเองนะครับ ไม่สิ เป็นบ้านเช่าครับ บ้านเช่า นี่ก็จะเป็นบ้านเช่าเหมือนกันครับ เนี่ยสองหลังแล้วนี่ก็จะเป็นที่กดน้ำมีทั้งน้ำ น้ำเหลือง น้ำเขียว น้ำชมพู แล้วก็น้ำฟ้า มีครบเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านอิฐนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อป้อมปราการนะครับ โอ้ยอันนี้ก็จะเป็นหอคอยครับ จับสัญญาณเสียงนะครับ เวลามีศัตรูเดินมาแถวๆนี้ผมจะได้รู้ครับ นี่ก็จะเป็นรถกากๆและนี่คือ คือสวนดอกไม้
คู่ระวังนี่หน่อย
ต่อมา เราจะมาดูโซนสวนสัตว์กันนะครับ แล้วนี่ก็จะเป็นเอ่อโซนขังสเกตันหนองน้ำนะครับ นี่ครับ โซนขังบีสนะครับผมขังมันไว้ได้ นี่ก็จะเป็นอามานิโล อามานิโลโคตรง่ายเลยครับ นี่ครับธงชาติไทยครับ
ผมจะมีทีมของตัวเองและ
อ่า บางคนอาจจะสงสัยว่านี่คืออะไร
เครือข่าย ผมครับ
ผมขออนุญาตฆ่าเขานะครับ โอเคไม่เป็นไร
อย่างคือฟังหรือ
นะครับ ลงไปนะครับ นั่งรถไฟลงไปนะครับ
คือ จากนั้นเริ่มขายได้มากขึ้น
นั่งไปครับ
สำหรับสินค้าแชมพูแรกในตัวก็คือคอลลาเจน
คุณจะได้เจอกับเอ่อ อะไรก็ไม่รู้อะ
ก่อนจะพัฒนาเป็นกาแฟและพัฒนาจนปัจจุบันนี้สินค้าสิบสี่ตัว
ตั้งไว้กัน และนี่ก็คือ กรงขังลิสครับ
บอสเตอร์มีอยู่ประมาณ สามถึงสี่แสนคนไม่ได้อยู่
ตรงนี้ก็สามารถไปหาเขาได้นะครับ
คนตามที่บอสพอบอกนะคะ
แต่ระวังโดนกระทืบ นะครับ
ได้ค่าตอบแทนจากการขายเพื่อขายเยอะได้เยอะขายน้อยได้น้อยโดยบอสสิบท่านรายได้ต่างกันสิ้นเชิงนะคะคนจะขายได้เยอะก็เป็นความสามารถเฉพาะตัวบางคนขับรถหรูมันเป็นแบบนั้นจริงๆมันได้แบบนั้นจริงๆเพราะเขาไม่ได้เพิ่งทำค่ะเขาทำมานานแล้ว
ต่อมา ผมมีอะไรอยากนำเสนอ
จากวันนั้นถึงวันที่บริษัทเปิดก็คือหกปีกว่าส่วนเหล่านักแสดงที่เป็นพรีเซนเตอร์
นี่ครับนี่คือที่ประหาร
เราจะดูว่าสินค้าตัวไหนที่เหมาะสมกับดาราท่านไหน
iron golem ที่มาขวางทางการทำงานของพวกเรานะครับเราจะจับเขา
ก็จะมีการติดต่อไปว่าสนใจเป็นพรีเซนเตอร์หรือไม่
ห้อยไว้แล้วพอปะ แล้วพอ
คุณหนุ่มกรรชัยก็เลยถามนะคะว่าในสัญญาพรีเซนเตอร์
หมดเวลา ที่เขาจะได้พูดอะไร เราก็จะปล่อยเขาลงไปครับ
มีการบอกหรือไม่ ว่าให้มาร่วมลงทุนกับ
ปล่อยเขาลงไปที่ลาวาเลยนะ
The iCon Group จากนั้นทางรายการก็มีการเปิดคลิปของคุณกันกันตถาวรที่พูดบนเวทีงานของ
ครับ
The iCon Group หลังจบคลิปคุณหนุ่มกรรชัยก็เลยถามว่าคลิปที่คุณกันพูด
ต่อมาอันนี้ก็คือสิ่งปลูกสร้างโง่ๆนะครับผมทำไว้เล่นๆนะครับ
คิดว่าเป็นการชวนมาลงทุนไหม บอสพอบอกว่าจริงๆเป็นการชวนให้มาทำธุรกิจ
นี่ก็คือเวทีมวย
กับ The iCon Group คุณหนุ่มก็เลยแย้งว่าตอนต้นรายการคุณบอกว่าชวนมาลงทุนตอนนี้บอกไม่ใช่พูดแบบนี้มันสับไปสับมาหรือเปล่า
ส่วนนักกบฏกูไม่รู้สร้างไว้ทำเพื่ออะไร นี่นะครับ บ้านผมนะครับบ้านผมเป็นคฤหาสน์หลังใหญ่นะครับ
พอก็เลยตอบแบบนี้นะคะบอกว่า ผมไม่ได้สับไปสับมา การทำธุรกิจคือการซื้อสินค้ามาขายก็ถูกครับ
อืม เข้าไปนะครับเข้าไปแล้วครับ
ผมไม่เข้าใจความหมายของพี่หนุ่ม
เราจะได้เจอกับ เจอกับ
ที่พยายามจะย้ำเรื่องการลงทุนลงทุนลงทุน
คลิปนี้อาจจะนานมากเลยนะครับ นี่คือที่ปั๊มหินอัตโนมัตินะครับ
ผมเลยกลัวว่าถ้ารายการโชว์ว่ามันคือการลงทุนหรือระดมทุนอะไรก็ตามในความหมายของพี่หนุ่ม
ไม่สิไม่อัตโนมัติแต่มันปั๊มหินได้แม่กับกัน
ผมตีความว่าไม่ใช่
และนี่ก็โซน
คือบอสพอกำลังจะบอกว่ามันคือธุรกิจ
รับแขก
ไม่ใช่การชวนคนมาลงทุน
โซนรับแขก
ขณะที่คุณหนุ่มกรรชัยก็เลยบอกว่าไม่ต้องเลี่ยงบาลี
ช่างมาเถอะรับแขกก็เป็นไปได้
อยากให้พูดตามข้อเท็จจริง
นี่ก็ห้องสมุดเราสามารถอ่านหนังสือได้ทั้งวัน
ไม่ต้องระวังทะเลาะความอยู่เพราะสิทธาพูดกับตำรวจ
และเป็นห้องเอนชาร์จด้วยนะครับ
ยิ่งกว่านี้อีกนะ
ไปเลยๆนะครับ
แต่พอเป็นแบบนี้สิ่งที่เขาพูดพูดแบบวิญญูชน มันไม่ใช่การชวนลงทุนเพราะที่กล่าวย้ำสิ่งที่คุณกำลังจะทำคนเนี่ยมองว่ามันเป็นแชร์ลูกโซ่
ตรงนี้ก็จะเป็น โซนย่าง อาหารนะครับโซนย่างอาหารเข้ามาก็จะเป็นประตูเนเธอร์นะครับ
คุณรู้หรือเปล่า บอสพอก็เลยตอบกลับว่าผมไม่มีความรู้เรื่องแชร์ลูกโซ่เพราะผมไม่ได้ทำแบบนั้นสิ่งที่ผมทำคือธุรกิจผมสั่งสินค้ามาผมก็ขายสินค้าอันนี้ผมบอกน้องกันให้พูดแนะนำให้มาขายสินค้าออนไลน์
นี่ก็คือ ห้องเล่นเกมนะครับ มีน้ำให้กดฟรีนะครับ
ที่พี่สร้างไว้ดีๆแบบนี้มันจะขายง่ายกว่าที่อื่น
นี่ครับห้องเล่นเกมครับ
สาระสำคัญอยู่ตรงนี้ค่ะ
ส่วนชั้นบนก็จะเป็น
จากนั้นคุณหนุ่มกรรชัยก็เลยถามต่อว่าอันนี้เป็นหน้าที่ของพรีเซนเตอร์หรือเปล่า บอสพอบอกว่าจริงๆขึ้นอยู่กับว่าเขาจะทำตามที่ถูกไหว้วานหรือเปล่า
ที่นอนผมนะครับ นี่นะครับมีตู้ปลา มีอะไร
ถ้าผมไหว้วานแล้วเขาไม่ทำต่อได้หรือเขาจะทำก็ไอัน
ครบหมด นี่ครับต่อมาครับ อีกห้องหนึ่งก็จะเป็น ห้องทำกับข้าวนะครับห้องทำกับข้าว ก็จะมี ที่เอาไว้สาบ นี่ครับเตาอบครับ นี่ครับ กองไฟอันนี้ก็เป็นที่ล้างมือ โอ้ตรงนี้มี ชั้นหนังสือด้วยนี่ก็จะเป็นห้องฝึกฝนยิงธนูนะครับในกล่องก็ไม่ได้มีอะไรครับ นี่เป็นที่ตีปลวกนะครับ นี่คือที่วางของนะครับ โต๊ะคราฟแล้วก็ ที่ เอาไว้เคลือบเกาะนี่ครับ นี่ครับมีธนู เอาไว้หยิบแล้วก็มี นี่ มี มีลูกธนูนี่ก็คือที่เอาไว้ฝึกยิงธนู ผมรีวิวหมดไปยังครับใช่บอก อ๋อรีวิวไปหมดแล้ว แต่นั่น ก็ไม่ใช่ สิ่งที่ผมยังไม่ได้รีวิว ไม่สิผมพูดผิด สิ่งที่ผมยังไม่ได้รีวิวหลังจากนี้ก็คือซอส กดน้ำมีทั้งน้ำม่วงน้ำ เขียวน้ำเหลืองน้ำฟ้าน้ำแดง น้ำเขียวกับน้ำฟ้าอีกแล้วแล้วนั่นก็มีกล่องแล้ว แล้วก็เอ็นวิว เปิดเปิดออกมานี่คือ รางรถไฟที่จะไปยังเหมืองนี่คือที่ตีบวก ส่วนเหมืองไปทางไหนก็นี่เลยครับ ผมไม่รู้ว่าผมสร้างไว้ทำไมแล้วก็ต้องถมทับอยู่ ช่างมันเลยครับ มันเสียเวลาครับมันไม่ค่อยมีอะไรเลย ตรงนี้นะครับก็จะเป็นโซนบล็อกอาชีพทั้งหมดเลยนะครับ นี่ก็ระฆังนะครับเอาไว้ ไอ้นั่น เอาไว้ให้ชาวบ้านไปตีและนี่สวน สวนนะครับเอาไว้เก็บเกี่ยว เบอร์รี่ นี่คือที่ปล่อยน้ำนะครับ ปล่อยน้ำนะครับเป็น เป็นคล้ายๆกับทางไป ทะเลนะครับ อืม อันนี้ครับ นี่ครับนี่คือประตูมหัศจรรย์ถ้าเกิดคุณกดปุ่มนี้ มันก็จะส่งคุณลงไปข้างล่าง และตรงนี้ก็คือ ที่เอาไว้นั่นนะครับ เราเรียกว่าอะไร เอาไข่นะครับเวลาต้องการเสกอะไร เสกได้นี่ก็คือทีวี แป๊บนะครับดูโฆษณา ทีวี ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะคราฟแบบใหม่ และนี่ เครื่องเล่นนะครับ จะให้เราโยนเพชรไปตรงนั้นนะครับแล้วเราก็จะได้ของนะครับ ส่วนนี่ก็ไปไปยังเหนือแล้วครับหนูขอไม่อธิบายอะไรมากเพราะว่ามันยังไม่ได้สร้างเสร็จสมบูรณ์นะครับโอ้ยแหลกแหลกแหลก และนี่นะครับ ทาง เล่น ให้ได้ครับ เล่นแข่งเรือนะครับ แต่มีสองทางให้เราเลือกไป ข้างบนนู่นก็จะมี รางรถไฟ และ ในเนเธอร์ มีอะไร แล้วผมค่อยไปเล่าใน อี พี หน้านะครับ นะครับ เราก็จะมา ถึงโซน สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด โซนอควาเรียมไม่สิ มันเกือบมันไม่ใช่สุดท้ายเพราะคุณกดปุ่มนี้ก็จะมี นี่ครับคุณก็จะถูกส่งมาตรงนี้นะครับตรงนั้นก็จะเป็นกรงนะครับ เข้าไปไม่ได้ครับเขตห่วงห้ามผมนะครับ เข้าไปเมื่อไหร่โดนผมกระซวกไส้แน่นอนครับ อุ้ยขอโทษ ครับเปิดประตูไปแล้วครับตรงนี้ก็จะมีกับดักนะครับเผื่อผู้บุกรุกเข้ามาผมก็จะใช้ นี่ครับ แต่ถ้าเกิดเขาผ่านมาได้ ตรงนี้ก็ต้องโดนอยู่ดีนะครับ ไม่รอดครับไม่รอดอย่างไงก็ต้องโดนอยู่ดี ครั้งนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากเลยครับ มันไปยังเหมือง ผมขี้เกียจอธิบายแหละ นี่ครับโซนยังไม่ได้สร้าง แล้ว อี พี หน้าค่อยมารีวิวโซนใหม่นะครับ นะครับ อืม แล้วต่อมาเราจะขึ้นไปข้างบนกัน และต่อมา ก็เป็น โซนสุดท้าย ก็คือโซนสะพานที่จะไปยังเมืองอย่างแท้จริงครับ นี่คือด่านหน้าของเมืองเฉยๆครับ นี่ครับ ตรงนี้ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ ต่อมาเราจะไปดู ที่สวดมนต์สำหรับผมกันนะครับ นี่นะครับ เราต้องผ่านรูปปั้นคนใบไม้ไปก่อนนะครับ จากซีรีส์ วี เอฟ ดี ไอ เข้ามาแล้วเราจะเจอเจอกับโบสถ์ใบไม้นะครับ ผมเบียร์ครับผมเบียร์ งั้นก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับที่มารับชมคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกระทืบ subscribe แล้วก็กระทืบไลค์กันด้วยนะครับ เราจะได้ ไปถึง ยี่สิบ sub เร็วๆนะครับ บ๊ายบาย